กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสอง สภาพแบบเดิมๆ สวยๆ แบบจบๆ นะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota vigo ปี ศูนย์เก้า ค่ะ ราคาเร้าๆเลยนะคะทุกท่านสภาพก็สวยเอกสารก็ครบนะคะ พร้อมจบๆ พร้อมใช้เลยค่ะคันนี้ ล้อยางแต่งสภาพหล่อรถสภาพดีไม่มีอุบัติเหตุหนัก รถสวยสภาพเดิมๆ สวยมากๆ ได้ไปคุ้มๆนะคะ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Toyota vigo ปี ศูนย์เก้า เครื่องขับดีไม่มีปัญหาขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้ สบายๆนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจดูรถได้แถวหลักสี่กรุงเทพค่ะ สอบถามเพิ่มเติมเน้นโทรเลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ไปตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เน้นติดต่อกันโดยตรงและควรเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ